เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าวันนี้ไปซื้อของเข้าบ้านที่เวสเกตค่ะ แล้วก็เดินผ่านพวกบูธร้านค้าต่างๆเนาะได้กลิ่นหอมแบบหอมอ่ะจนต้องเดินตามกลิ่นมาค่ะทุกคน แล้วก็มาเจอกับร้านที่ชื่อปังฮอทค่ะทุกคน โอ้โห พอมาถึงปิงก็พุ่งเลยว่าจะสั่งอะไรดี แล้วหน้าขนมปังเขามีเยอะมาก เลือกไม่ถูก สุดท้ายต้องตัดสินใจก็เลยเลือกหน้ามะพร้าวอ่อนค่ะ ก็คือชอบกินมะพร้าวอ่ะเนาะทุกคน แล้วก็แอบขอพี่เขาถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ <laughs> ฮิฮิซึ่งตอนที่ทำก็คือหอมมากทุกคน พี่เขาทาเนยฉ่ำๆแบบนี้ทุกคนดูดูดู แล้วยังไม่พอก็ราดซอสเข้าไปอีก จังหวะนี้ก็คือกลืนน้ำลายเอิกเอิกเอิกแล้วก็ตบท้ายด้วยท็อปปิ้งมะพร้าวอ่อนแน่นๆนี่จังหวะที่พี่เขายื่นมาก็คือพร้อมกิน แต่ไอเราก็ตาดีไง หมุนตัวไปเจอชา วงการนี้เข้าแล้วออกยากค่ะทุกคน เห็นชาปุ๊บก็ซื้อปั๊บค่ะ ที่สำคัญไม่ใช่ชาธรรมดาแต่เป็นชาชีส โอ้โหทุกคน พี่เขาราดชีสให้แบบเนี้ยใจผม ส่วนตอนนี้ปิงก็ขอตัวไปกินบ้างแล้วนะคะ โอ้ขนมปังใหญ่มากไปแล้วค่ะ บาย